ทั้งกล่องเลยจาก 86 เหลือ 43 บาท สีแซลมอนคือสดมาก
ดูหางปลานะ ยาวเฟื้อยเลยอะ
ทั้งกล่องนี้แค่ 200 กว่าบาท กล่องนี้คือลดเหลือแค่100เดียว ลดแล้วตกคำละแค่ 10 บาท หอยนี้ได้ทั้งกล่องเพื่อนจาก 175 บาท เหลือแค่ 65 บาท
สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาอยู่กับโม่คนเดิมอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมากันในธีม พาไปซื้อข้าวกล่องลดราคาเพื่อน ช่วงนี้มันสิ้นเดือนละ เราต้องประหยัดสุดขีดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าโมมีแผนจะกลับบ้าน มันต้องใช้เงินเยอะเนาะ หลังจากที่โมทำคลิปไปภาคแรกตะลุยหาข้าวกล่องลดราคา 50% ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอิโตโยคาโดะแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆชอบกันมาก คือเพื่อนแต่ละคนคือคอมเมนต์มาแชร์กันเลยว่า เนี่ยทำเหมือนกันเวลามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นใช่ไหมช่วงดินเนอร์ช่วงมื้อเย็นอ่ะอยากจะประหยัดเหมือนกันก็เลยเนี่ยไปที่ห้าง แล้วปรากฏว่าช่วงแบบประมาณทุ่มครึ่งเนาะข้าวกล่องลดราคา 50% ทั้งนั้นเลย อาหารมีให้เลือกน่ากินน่ากินคือเยอะมากเพื่อน แล้วอาหารที่มันลดราคามันคืออาหารอย่างดีเลยนะ คือเขาทำวันนั้นน่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขาก็ทำวันนั้นเพื่อน แล้วพอก่อนมันจะหมดวันน่ะ ก็ไม่อยากทิ้งของเขาก็ลดราคากันไปเนาะ เจ๋งอะโมชอบมาก มื้อเย็นเนี่ยประหยัดเงินมากๆกับการทำอะไรแบบนี้แหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกซูเปอร์มาร์เก็ตนึง ใหญ่เหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่ามันจะตื่นตาตื่นใจแค่ไหนราคาที่ได้มาเนาะ แล้วมันมีเมนูอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งละเพื่อน ปกติอะเวลาทองคือทุ่มครึ่งใช่ไหม วันนี้แอบสายไปนิดนึงเพื่อนเพราะโมเพิ่งเลิกงาน แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เราลองไปดูกันเนาะ ไหนๆก็มาละ เอาจริงๆคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะไปอะเพื่อน เดินไกลกว่าที่คิดนะ นี่คือเดินมาแล้ว20 นาทียังไม่ถึงเลยเนี่ย แล้วตอนนี้คือเขาก็ปิดทางจ้า ตรงนู้นมีสกายทรีด้วยเพื่อน นี่สวยไหม ญี่ปุ่นยามค่ำคืน ว้าว ไฟสว่างไสวมากเลยอะวันเนี้ยอ๋อ ดีจัง ช่วงนี้ญี่ปุ่นหมดหน้าร้อนแล้วเพื่อน คือ 5:30อะ ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วอะ เริ่มมืดแล้วเนี่ย โอ้ย เหมือนช่วงเวลาตอนกลางวันสั้นกว่าเดิมอะ แอบรู้สึกแบบโอ๊ย เวลาทำงานน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยอะ ช่วงที่เรากำลังเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะเพื่อน เราก็ต้องเดินผ่านตรงนี้จ้า เป็นแบบคล้ายๆเป็นแม่น้ำเป็นคลองใหญ่เนาะ ด้านตรงนู้นนะเพื่อน ถ้าช่วงที่น้ำขึ้นเยอะๆอะ ตรงทางเดินตรงนั้นน่ะ คือน้ำขึ้นไปปิ่มเลยนะ แล้วคือกอหญ้าตรงนู้นน่ะ สูงมาก โมพยายามจะไม่เดินตรงนั้นนะจ๊ะ เพราะว่ามันน่ากลัว ด้านตรงนั้นน่ะ คือเป็นโรงจอดรถเพื่อน แล้วแถวเนี้ยมันดูเป็นโรงงานเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ คือมันมีครั้งหนึ่งที่โมมาเดินกับพ่อกับแม่ แล้วคือมันเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงจักจั่น เนี่ยเพื่อนดูดิ ว้าว โอ้มีคนพาหมามาเดินด้วย น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตไลฟ์ละจ้า นี่นะเพื่อนโลโก้ก็คือมีหลายสาขามากในญี่ปุ่นตัวใบไม้เนี่ย ถ้าเพื่อนจำชื่อไม่ได้จำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใบไม้ก็ได้ ไปซื้อข้าวซื้อปลากินกัน มาละขนมปังลดราคาตรงนี้ เริ่มต้นที่ลด 20% อันนี้เป็นเหมือนแบบ feel ขนมปังทอดอะเพื่อนเนี่ย 198 เยนลด 20% เหลือ 158 เยนจ้า ไก่ทอดเขาดูดีน่ากินมากเลยอะแล้วข้างในอารมณ์เหมือนแบบเนี่ย ไส้ชีสอย่างนี้เหรอไก่ชีสเนี่ยราคาเดิมเลยเนี่ยเพื่อนลดเหลือ318 เยนจาก398อันนี้เป็น feel ไก่ทอดคาราเกะจ้าจากเท่าไหร่อ่ะ563 เยน เหลือ450 เยน โอ้ทำไมนี้ถูกจังเลยอ่ะจาก300 เยนเหลือแค่240 เยนเองอันนี้น่าจะเป็น feel แบบไก่หวานเกาหลีอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นปีกไก่เนาะ โอ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะญี่ปุ่นนี่จ้า400 เยนเนาะลด 20% เหลือ318 เยน โซนของทอดเพื่อนตอนนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากกินเกี๊ยวซานี่ก็ลดราคาเหมือนกันนะจ๊ะแสดงว่าการมาตอน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสี่สิบ ได้เพื่อนตอนเนี้ย ก็ถือว่ายังมีของลดราคาป้ายเขียวเยอะอยู่นะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยคิดว่าน่าจะเป็นพวกปลาทอด ปลาบ้านเราแพงเพื่อน ปลาญี่ปุ่นน่ะราคาดีมากอ่ะอันนี้คือเท่าไหร่อ่ะ246 เยนลด 20% เหลือ196 เยน ประมาณแบบ40กว่าบาทอะกล่องเนี้ยแล้วดูดิได้มาทั้งหมด5ชิ้นจ้า น่ากินมาก โอ้อันนี้เทมปุระทอดเพื่อนเป็นแบบว่าเทมปุระรวมมาดูข้างในดิเนี่ย โอ้มีผักทอดกุ้งทอดจาก498 เยนเหลือ398 เยนเองโอ้
かき揚げは？かき揚げは？
บ้านเขาก็มีแบบคล้ายๆยำปลากรอบอย่างนี้เลยนะเพื่อน เครื่องแกงผักที่โรยหน้าคล้ายๆผักที่บ้านเราเลยเนาะ แปลกตาดี อันนี้ 300 เยนเหลือ 240 เยนจ้า ทางด้านนี้เพื่อนจะเป็นโซนแบบข้าวกล่อง มีปลาทอด หลากหลายกับข้าวอยู่กันในกล่องเดียว เมื่อกี้คือคนรุมกันเยอะมาก เดี๋ยวโม่ลองคนซาซาแล้วโม่เข้าไปดูใกล้ๆกันจ้า 50% มันไม่มีอะเพื่อนห้างเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น 20% เนาะ อันนี้เป็นปลาทอด จากเท่าไหร่อ่ะ 400 เหลือ 318 เยน อ๋อ ข้าวผัดเยอะมากเลยนะ อันนี้คือข้าวผัดไข่เหมือนกัน แล้วก็โปะหน้าเป็นไก่ทอดเนาะ อันนี้เป็นไข่คนโปะหน้า เหลือเท่าไหร่อ่ะ 598 เหลือ 478 เยน ข้าวแกงกะหรี่เต้าหู้ อันนี้ก็ลดราคา จาก 398 เยน เหลือ 318 เยน เมื่อว่าราคาเขาตั้งแบบรวมๆอ่ะเพื่อน ราคาเท่ากันหลายกล่องอะนะ อันนี้เป็นข้าวหน้าปลา อันนี้ดูดีน่ากินมากเลยอะ แล้วคือดูญี่ปุ่นคือมีให้ทั้งข้าว แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นนะเพื่อน ไว้กินพร้อมๆกัน ว้าว จาก 598 เหลือ 478 เยนจ้า มาทางโซนซูชิกันบ้าง ลดเท่าไหร่เอ่ย แบบซูชิรวมอันนี้กล่องจาก 390 เยน ลดเหลือเท่าไหร่อ่ะ 312 เยน นี่ มีเป็นอะไรอ่ะ เป็นปลาสับ ปลาหมึกเนาะ มีแซลมอน มีกุ้ง แล้วก็มีไข่หวาน ซูชิเป็นปลาอย่างนี้เนาะ จาก 398 เยน เนี่ยราคาเดิมอีกละ ได้ 5 คำ เหลือแค่ 318 เยน ถูกนะเพื่อนโม่ว่า ที่ไทยคือปลาแพง มากินปลาญี่ปุ่นรู้สึกคุ้มค่า อันนี้เป็นแบบข้าวปั้น ได้กี่คำเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คำนะเพื่อน จาก 458 เหลือเท่าไหร่อ่ะ 366 จ้า มาถึงโซนนี้เป็นโซนพวกเส้นผัดพวกยากิโซบะเนาะ อันนี้เขาไม่ลดราคา <laughs> สงสัยมันคงเก็บไว้ได้นานเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโซนปลาทอดอีกแล้วเพื่อน แล้วคือแบบโม่อะตอนแรกไม่แน่ใจว่ามันคือปลาทอดหรือเปล่า ก็เลยเอา Google Translate มาแปลดูสรุปว่าเป็นปลานะ แล้วชอบคติบทเขามากเลยเนี่ย เพื่อนเห็นตรงหน้านี้ไหม บนสุดเขาจะบอกว่าเนี่ย ให้ช่วยลดขยะลดอาหารที่จะต้องถูกทิ้งหน่อยอย่างนี้ แล้วก็แปะป้ายราคาไปอย่างเงี้ย ดูดิ ใส่ใจมากจริงๆเนาะ อันนี้คือจาก 298 เยน เหลือแค่ 238 เยนจ้า ตรงนี้จะเป็นพวกสลัด อันนี้สลัดมันบด อันนี้แบบลดไม่เยอะเลยอะแค่ 10%เนาะ เนี่ย 10%เองจาก 200 เท่าไหร่อะ298 เยน ดูรวมๆแล้ว ถ้าเป็นสลัดนะเพื่อนเวลาประมาณ3 ทุ่มอะ ที่ห้างไลฟ์เนี่ยจะลดแค่ 10%อันนี้เป็นแบบสลัดเต้าหู้ฟักทอง น่ากิน 198 เยนเองอะ40 บาท ราคาดีอยู่แล้วแบบ ถ้าไม่ลดก็กินได้อยู่นะ ไม่แพงมาก ด้านนี้ยังไม่มีลดราคาเลยจ้า พวกสลัดกล่องทั้งหลาย ให้เทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตอิโตโยคาโดะนะเพื่อน เพราะว่าที่นั่นคือลดเยอะกว่านี้เยอะอะลดทุกวันลุงลุงป้าป้าอาม่าคงนี่ลุมเต็มไปหมดอะทุ่มครึ่งปุ๊บเดินตามก้นพนักงานเลยจ้า พนักงานเดินไปแปะป้ายราคาที่ไหนก็คือเดินตามเขาไปเป็นแถวเลยอะถ้าเพื่อนอยากเห็นภาพนะเพื่อนนะ ลองไปดูคลิปนี้จ้า เดี๋ยวโมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description เนาะหรือว่าตรงปลายคลิป เป็นอะไรที่แบบบันเทิงมากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นั่นน่ะ เพราะว่าที่นี่ก็คือยังแพ้อยู่ ต่อไปจะเป็นดงซูชินะเพื่อน ซูชิแซลมอนจ้าอู้เนื้อสวยมากอะ่ะ ดูดิ เล่นแสงแบบอย่างดีได้ 8 ชิ้นจาก 780 เยน เหลือ 624 เยนจ้า อันนี้คือดูดีมากอะ่ะ อันนี้คือซูชิหน้ารวมปลาจ้า ดูพรีเมียมอะ่ะ จาก 1,180 เยน เหลือเท่าไหร่อ่ะ 944 เยน ลด 20%แล้วเพื่อนดูหางปลานะ ปลาไหลใช่ไหมเนี่ย ยาวเฟื้อยเลยอะข้าวปั้นข้างในคือมีแหมะเดียวอะแล้วคือเนื้อปลาอย่างหนา นี่ปลาหมึกยักษ์จ้า มีกล่องนี้ลดราคาป้ายเขียวจาก เท่าไหร่อ่ะ 652 เยน ลด 30%เหลือ 456 เยนเนาะ อันนี้คือเอาไปแล่ชิ้นบางๆ กินเล่นอร่อยมากเพื่อน หอยมีกุ้งสดได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 5 ตัวตกไปอยู่ที่กล่องเนี่ยทั้งกล่องเพื่อนก็คือ 100 ประมาณ 130 บาท มาดูโซนปลากันบ้างเพื่อน อันนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้ แต่เดาว่าเขาน่าจะเอาไปย่างมาจาก 2,280 จ้า ลดเหลือ 1,140 นี่โมคิดว่าซื้อไปแล้วกินได้เลย เพราะว่าเขามีซอสมาให้ด้วยอ่ะ นี่ อันนี้คือลดราคากันเยอะมาก หอยได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 8 ตัวจาก 790 798 เหลือแค่ 299 เยน โอ้ย อันนี้คือถูกอ่ะ มาถึงโซนซาซิมิกันบ้าง ปกติปลาแบบเนี้ยคือโมชอบกินมากเพื่อน มันถูกแล้วมันอร่อย จาก 298 เยนเนาะประมาณ 64 บาท เหลือแค่ 45 บาทเองเพื่อน เนี่ยกล่องเนี่ยทั้งกล่องเลยอะ ถูกแบบถูกถูกอะ ซีฟู้ดด้านนี้คือแบบจัดเต็มอภินิหารมากเลยอะเราลองหยิบมาดูกันสักกล่องเนาะปลาหมึกตก 3 ตัว 374 เยน 81 บาทจ้า ส่วนถ้าหั่นมาเป็นแว่นๆอย่างนี้เนาะ ตกอยู่ที่เท่าไหร่อะ 398 เยน 86 บาท ตะกี้เห็นคนญี่ปุ่นมาหยิบกล่องนี้ไปเพื่อนเนี่ย จากราคาเท่าไหร่อ่ะ 86 บาท ลดเหลือ 43 บาท เนี่ย ว้าว ดูสดมากอ่ะ สียังแบบแดงๆฉ่ำๆอยู่เลยอ่ะ พอหยิบกล่องนี้ไปนะเพื่อน แล้วเขาก็ให้มาหยิบพวกวาซาบิอ่ะจากตรงนี้ได้เลย สะดวกโคตรๆส่วนใครอยากมากินซูชิพรีเมียมในราคาจึ้งๆนะเพื่อน ด้านนี้โคตรเลิศอ่ะ เป็นแบบเนี่ย มีเรือด้วยนะ เรือเล็กๆเนี่ยโคตรน่ารัก จากราคาเท่าไหร่อ่ะ 598 เยน 131 บาท ลด 30% แล้วเหลือ 418 เยน ประมาณ 92 บาท นี่จ้า กุ้งทอดนี่เพื่อนเนาะ อยู่ในเรือ ได้หลายตัวอยู่นะ น่าจะประมาณแบบ 15 ตัวได้อะลด 30% เหลือแค่ 60 บาท ปลาทอดชิ้นนี้คือใหญ่มากอะเนี่ย ดูดิ จาก 298 เยน เหลือ 208 เยนจ้า ปลาย่างก็มีนะเพื่อน แต่โม่ไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหนอะเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก จาก 376 เยน ลดเหลือ 263 เยน ซื้อไปกินกับข้าวต้มอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อนเนาะ น่าจะอร่อย เอาไปอุ่นให้มันร้อนอีกรอบอะ ตลกมากตะกี้คือเจอฝรั่งแบบเป็นฝรั่งวัยรุ่นนะเพื่อน มาซื้อของลดราคาคือเหมาไปเต็มตะกร้าทั้งแก๊งเลยอะเขาทำการบ้านมาดีเขารู้จักหาข้อมูลนะฝรั่งพวกนี้โคตรเจ๋ง ก็สรุปวันนี้นะเพื่อนโม่ก็ตั้งเป้าไว้ว่าที่จะซื้ออะคือต้องลด 50% พวกซาซิมิอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันมีแค่ 30% น่ะถ้าให้เปรียบเทียบก็คือโม่ชอบที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตอิโตโยคาโดะมากกว่าเนาะที่นี่มันแบบราคามันยังไม่โดนใจอะเพื่อนก็เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรนะจ๊ะวันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอสมควรละหอมปากหอมคอกันละเพื่อนคนไหนมีประสบการณ์ซื้ออาหารลดราคาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อื่นก็มาแชร์กันได้นะโมก็อยากจะรู้เหมือนกันวันนี้โมไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย